น้ำประปาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกครัวเรือนในการดำรงชีวิตประจำวันและมีราคาไม่แพง หากเดือนไหนค่าน้ำสูงผิดปกติ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนสิ่งผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นในระบบประปาของบ้านนะครับ ทำอย่างไรเมื่อค่าน้ำสูงขึ้น การตรวจหาสาเหตุค่าน้ำสูงขึ้นเบื้องต้น ด้วยการสำรวจหาท่อแตกรั่วซึมภายในบ้าน สามวิธีสำรวจอย่างง่ายได้ด้วยตนเอง ไปดูกันเลยครับ สังเกตมาตรวัดน้ำ หากปิดก๊อกทุกตัวในบ้านแล้ว ตัวเลขหรือเครื่องหมายดอกจันสีแดงในมาตรวัดน้ำยังคงเคลื่อนไหว แสดงว่ามีท่อแตกรั่ว ฟังเสียงปั๊มน้ำ หากได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานโดยไม่มีการใช้น้ำ แสดงว่ามีท่อแตกรั่วซึม หาสาเหตุโดยตรวจสอบอุปกรณ์ใช้น้ำภายในบ้าน เช่น มีน้ำหยดจากก๊อกน้ำหรือฝักบัว ทั้งที่ปิดสนิทแล้ว โถสุขภัณฑ์มีน้ำไหลตลอดเวลา ตรวจสอบการรั่วของโถสุขภัณฑ์ โดยเทสีผสมอาหารเล็กน้อย ลงในถังพักน้ำ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หากมีสีในโถสุขภัณฑ์ แสดงว่ามีการรั่วซึม ควรรีบซ่อมแซมโดยเร็ว ฝาผนังบ้าน หรือพื้นดินบริเวณบ้านเปียกชื้นตลอดเวลา แสดงว่าอาจจะมีการรั่วซึมของอุปกรณ์ใช้น้ำ หากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปสำรวจระบบประปาในบ้านกันด้วยนะครับ มีข้อสงสัยติดต่อ เอ็ม ดับเบิลยู เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสองห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ๊ายบาย